ตั้งใจกราบพระมหาธรรมกายเจดีย์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ตั้งใจสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะจ๊ะ โย โส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
โยโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สวากขาโต เยนะ ภะคะวะตาธัมโม
สุ
สุปฏิปันโน ยัสสะ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัม
มัง
สสังฆัง อิเม หิสกาเรหิยะถารัง
อา
โร ปิเต หิอภิปูชยามะ สาธุโนภันเต ภะคะวาสุจิราปรินิพุโต ปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสกาเรทุกตา
ปันนา
การปุเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีคารตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันมยังพุทธัสสะภะคะวะโต อุปภาคนมการังกะโร มาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กราบ กราบ กราบ
เมื่อพวกเรา ได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจ กล่าวคำบูชาครู ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายกันทุกคนนะ อัจฉายัง จันทสระ มหาเถรัสสะ ธัมมาภิ สมยะ ทิวโส สัมปัตโต เตนะโข ปนะสมะเยนะ ภัททปทะ ปุณณมิยัง จันทสระมหาเถโร อุโปสถาคาเร นิสินโน ปัลลังกัง อาภุชิตวา อุชุงกายัง ปณิทายะ ปริมุขังสติง อุปัฏฐเปตวา จิตเตกักขะตัง ปัตตวา ธัมมาภิสมยัง ปัตโต มะยันทานิ วิปสันเนหิ มะเนหิ ตังอนุสริมหา รัตนัตยัง สรณังคตา รัตนปทีเปหิ รัตนัตยัสสะจะ ตัสสะจะ อภิปูชยามะ เตสตมานุภาเวนะ สทาโสถี ภวันตุโน วันนี้วันดี เป็นวันครู ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ถึงพร้อมด้วยกาลสมัยวันนี้แล้ว เป็นวันคล้ายวันที่ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ได้นั่งขัดสมาธิคูบัลลังก์ ตั้งกายตรง ดำรงสติมั่น ตั้งสัตยาธิฐาน เบื้องหน้าพระพักตร์ พระบรมศาสดา ใจหยุดเป็นหนึ่ง เข้าถึงกายในกาย ได้เข้าถึงพระธรรมกาย ในดิถีวันเพ็ญกระจ่าง กลางพรรษาที่ 12 ณ วัดโบสถ์บนบางคูเวียง เป็นพยานการตรัสรู้ธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นทนายแก้ต่าง แก่พระพุทธศาสนา ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ตามระลึกถึง พระคุณอันยิ่งใหญ่ ของพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายนี้แล้ว ขอถึงพระรัตนตรัย ว่าเป็นที่พึ่ง ที่ระลึกอันสูงสุด และขอสักการะบูชา ด้วยธรรมประทีปแก้วทั้งหลาย ด้วยอำนาจแห่งความตั้งใจ บูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ขอให้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จงปราศจากทุกโศกโรคภัย ทั้งอุปัทวะอันตราย จงพินาศสิ้นไป ให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง จิตใจแกร่งกล้าร่าเริง บันเทิงอาจหาญในธรรม ให้สามารถรวมใจ ให้หยุดเป็นหนึ่งได้ ได้เข้าถึงซึ่งพระธรรมกาย ได้สำเร็จวิชาศักดิ์สิทธิ์ รุ่งเรืองด้วยบุญบารมี ทั้งรัศมีกำลังฤทธิ์ มีสิทธิเฉียบขาด ให้สามารถปราบมารประหารกิเลส ตราบสิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ เข้าสู่นิพพานเทิน นิพพานะปัจจโยโหตุ